นักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนทำดอกถ้วยทองจากโฟมห่อผลไม้กันนะคะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำดอกถ้วยทองนะคะ ก็จะมี ก้านสำเร็จที่เป็นพลาสติก ก้านสำเร็จที่เป็นลวด กรรไกร เกสร กระดาษกาวสองหน้าอย่างบาง กระดาษย่น คัตเตอร์ คีมตัดลวด โฟมห่อผลไม้ ปืนยิงกาว กาว และเชือกค่ะ เราไปดูวิธีการทำดอกถ้วยทองกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ โฟมห่อผลไม้ นะคะ ที่เรา เ, เลือกซื้อผลไม้ได้ตามในตลาด หยิบขึ้นมาค่ะ แล้วตัดตรงกลาง ตัดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กางออกนิดนึง กลางกลางค่ะ ใช้กระดาษกาวสองหน้าบาง ติด เวลาติดให้กาง โฟมห่อผลไม้ออกนิดนึงนะคะ เพื่อดอกถ้วยทองของเราจะได้สวยงาม เสร็จแล้วตัดค่ะ ลอกกระดาษกาวออกเรียบร้อยแล้วค่ะ จับปลายด้านบนค่ะ งอลงมาทับตรงกระดาษกาวบางที่เรา ติดไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วติด ให้เท่ากันค่ะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ใช้กระดาษกาวสองหน้าบางเหมือนเดิมค่ะ ติดลงไป กางออกนิดหน่อยเหมือนกันเลย เสร็จแล้วตัดค่ะ เราจะมาเริ่มทำ เกสรกันนะคะ ใช้เกสรสำเร็จสามก้านค่ะ พับครึ่ง หลังจากนั้นให้ใช้กระดาษกาวสองหน้าบางค่ะ ติดลงไป แบบนี้ พับค่ะ กดให้แน่น ลอก เมื่อลอกได้แล้วนะคะ ให้นำไปติดด้านบนค่ะ ด้านบนของโฟมห่อผลไม้ให้ ก้านดอกเกสร อยู่เหนือ โฟมห่อผลไม้นิดนึง หลังจากนั้นใช้ลวดค่ะ ลวดพลาสติกสำเร็จของเราใช้คีม งอนิดนึง เพราะว่าลวดมันหนา ประมาณนี้พอค่ะ หลังจากนั้นให้วาง แบบนี้ นะคะ แล้วม้วน ม้วนค่ะ ม้วนไปโดยกาง โฟมตลอดเวลานะคะ เพื่อดอกถ้วยทองของเราจะได้ใหญ่ขึ้นนิดนึง อ่ะ อันนี้เสร็จแล้ว หลังจากนั้นใช้ปืนกาวค่ะ ติดนิดนึง แล้วกดค่ะ รอสักแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นค่ะใช้เชือก อันนี้เราใช้เชือกนะคะ เราจะไม่ใช้ด้ายเพราะด้ายมันเส้นเล็ก เราจะใช้เชือกค่ะ มัด มัดให้ต่ำหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตัดเยอะ นี่ค่ะ มัดเลยค่ะ ดึงแน่นๆนะคะ อันนี้ใช้แรงนิดนึง เอานิ้วชี้ม้วนไว้ก็ได้ค่ะ ดึงแน่นๆนะคะ เอาสักสองทบค่ะ แล้วมัด เวลามัดให้มัดเงื่อนปลายเลย มันจะได้ไม่ขยื่นหรือหลุดนะคะ มัดสักสามครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ใช้กรรไกรตัด ปลายเชือกออก เล็มค่ะ เล็มตรงส่วนที่เราไม่ต้องการออก มันยังไม่หมดใช่ไหมคะ ให้ใช้คัตเตอร์ค่ะ กรีดนิดนึง ให้เหลือโคนน้อยที่สุด อ่าค่ะ อันนี้คือดอกถ้วยทอง ที่เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ ตัดกระดาษย่น เพื่อทำกลีบเลี้ยง พับสามเหลี่ยม ใช้กรรไกรตัด เวลาพับกลีบเลี้ยงนะคะ ให้พับทบ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทำปลายให้แหลม ทบมาทางด้านนี้ให้เท่ากัน หนึ่ง สอง หลังจากนั้นค่ะ ใช้กรรไกร จะเป็นกรรไกรซิกแซกหรือกรรไกรธรรมดาก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณครูใช้กรรไกรซิกแซกค่ะ ตัดให้เป็นรูปใบ กางออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เอา ลวดแทงลงไปค่ะ ดูลักษณะให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ปืนกาวค่ะ นิดนึง กดลงไปค่ะ ทำแบบนี้ทุกใบเลย อันนี้กลีบเลี้ยงของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการทำใบ พับกระดาษย่นค่ะ ประมาณ สามเซนติเมตร แล้วตัดค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้ลวด เหล็ก ใช้ครีมตัดลวด หยอดปืนกาวนิดนึงค่ะ แบ่งครึ่งกระดาษย่นให้เท่ากันซะก่อน เสร็จแล้วให้เอาลวดลงไปวาง แล้วพับค่ะ หลังจากนั้นใช้กรรไกร ตัดด้านบนให้แหลม แล้วโค้ง จนสุดปลายเลยนะคะ ทำหยักค่ะ อ่า นี้เสร็จแล้วใบของเรา หลังจากนั้นค่ะ ตัดกระดาษย่น ให้เป็นเส้น แบบนี้นะคะ นิดนึงบริเวณปลาย หลังจากนั้น ม้วนค่ะ จับด้านบนม้วนค่ะ พอได้สักระดับหนึ่งแล้วให้เอาใบมาใส่ แล้วม้วนไปเหมือนเดิมค่ะ จับให้แน่นนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อหมุนถึงปลายสุดแล้วให้ใช้กาว แตะ ที่กระดาษย่นนิดนึงแล้วม้วนให้สุดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกถ้วยทองของเรา เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาดอกถ้วยทองที่เราทำได้เนี่ยค่ะ ไปเข้าช่อกันนะคะ แล้วเรามาดูกัน ค่ะ ไปเลยค่ะ ไงบ้างคะสำหรับการเข้าช่อดอกถ้วยทองของเราสวยงามใช้จากโฟมห่อผลไม้สำหรับคลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ